อ้าวพระเจ้าไฟกระพริบหนึ่งอ้าวอ้าวพระเจ้าอีลุงอ้าว ฉันจะต้องติดอยู่ในรถไฟนี้ตลอดไปนะไม่นะ ที่นี่ที่ไหนกระตุกพระเจ้า เดี๋ยวนะ ฉันอยู่ที่ไหนอะทุกคนช่วยแอดด้วยสิตาลุงนี่มันจ้องจะข่มขืนแอดอะไม่นะ
ใครกันแน่ที่จะข่มขืนฮะแกต่างหากฉันแอบดูเกมของแกในช่อง PORKEHTO นะ มีแต่คลิปแรกๆทั้งนั้นเลยนะ
อย่าไปเชื่อมันนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นต้องย้อนไปดูกันเองนะจ๊ะ <laughs> ขายของอะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับเกมใหม่นะครับเป็นเกม loop นะจ๊ะที่ชื่อว่า Platform 8 นั่นเองนะครับใครเคยดู eight Exit หรือ Route แปด หรืออะไรต่างๆที่เป็นเกม loop ในช่องแอดแล้วก็แล้วถ้าใครเป็นสายนี้ก็ตามแอดมาเลยสิจ๊ะไม่รอช้าคันหัวกรุบ <laughs> เราไม่รอช้ากันแล้วสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PORKEHTO เกมเมอร์เลือดใหม่หัวใจ แอล จี บี ที คิว นะครับ เริ่มกันเลยแล้วกันเนาะทุกคนไม่รอช้า นี่เรามาดูป้ายกันก่อนนะมีป้ายหลอดไฟตรงนี้มีป้ายคล้ายๆแบบ อืมคาเฟ่ปะอะไรบางอย่างนั่นแหละแล้วก็มีตาลุง นั่งดูหนังโป๊ไม่ใช่ <laughs> นั่งดูตรงนี้นะครับเป็นมารุโกะอันนี้แล้วก็มีเกม อาร์ พี จี ด้านข้างก็จะมีป้ายแบบว่าตรงนี้เลขแปดโอ้โหมีอะไรให้แอดจำเยอะไปปะ เราจะจำได้เหรอ <gasps> ไม่นะเราไม่มีเงาในกระจก ตกลงแล้วฉันตายไปแล้วใช่ไหมน่ะ
โอ้ยจะบ้าตายมุกนี้เล่นในเกมจริง
อ้าวก็คนขำตลอดอะมุกเนี้ยไม่เล่นได้ยังไงก่อนมีใครขำไหมกดขำมาหนึ่งนะทุกคน โอเค โอ้ยดูดิมีอะไรให้เราจำเยอะไปเปล่าอันนี้โฆษณาแบบอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตโอ้โหเอาแล้วไงแอดแอดว่านะมันต้องเล่นแอดแน่ๆเพราะฉะนั้นเราจะต้องลุยไปข้างหน้าเลย แอดคิดว่าเราน่าจะไปได้เลยปะวะ เอ้ยเขาบอกว่าอะไรอะ please check all electric signs อ่ะฮะ มีตะลุงนั่นยังอยู่เหมือนเดิม เราดูตรงนี้ได้ไหมอะเอ้ยจริงๆก็พอจะดูเปรียบเทียบกันได้บ้างเหมือนกันนะเนี่ย อาโนเอโตะ เอ้ยปิดไวโคตรๆแต่เขาทำเหมือนจริงมากเลยอะ แล้วแกไม่คิดจะหือจะอือกับฉันบ้างหรอตาลุงนั่งเฉยๆมันไม่น่ากลัวนะมาโดนผีหลอกด้วยกันเถอะหรือตกลงมันเป็นผีหรือเราเป็นผีกันแน่วะทุกคนผีหลอกผีบ้าบอที่สุดนะ <laughs> ไม่นะ อุ้ยแต่ตอนชินคันเซ็นซีโร่อุตส่าห์มีเงาในกระจกแล้วไม่น่าทิ้งเลยอะเฮ้เดี๋ยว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  อันนี้ป้ายมันไม่เหมือนเดิมป้า ตะกี้มัน electric sign นี่อันนี้มันเป็นป้ายสีเหลืองอะแอดคิดว่ามันไม่น่าจะใช่ปะ ถ้าเกิดว่าวิ่งได้ด้วยเหรออุ้ยวิ่งเร็วจัดเลยถ้าเรากลับไปได้ไหมอะ อ้าว เฮ้ย เราไม่ให้เรากลับอย่างนี้ทำไงเนี่ย แล้วเราจะดูยังไงว่าเราไปข้างหน้าได้แค่ไหนแล้วนะไม่มีตัวเลขบอกเลยว่าแอดได้ไปขบวนข้างหน้าน่ะ เออจริงด้วย เราจะรู้ได้ไงว่าเราไปข้างหน้ากันนะทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองไปก่อนแล้วกันเนาะ เผื่อเราจะเจออะไรที่มันแบบ แบบ แบบ แบบไม่มีอะไรเลยอะ ไม่นะ เอ่อมันแปลกๆแฮะ รอบนี้มันไม่เหมือนเกมลูปอื่นๆหรอ แต่ยังไงยังไงเราก็เห็นตาลุงอยู่นั่นแหละ อุ๊ยป้ายข้างๆเท่าที่แอนสังเกตก็ยังเหมือนเดิมนะ เอ๊ะตรงนี้ไม่มีป้ายอะไรแล้วในรอบนี้ นี่มันผิดปกติหรือมันไม่ผิดปกติวะเนี่ยแอดลองเปิดกลับไปได้ปะ อยากลองอะ อ้าวอย่างนี้เราก็กลับไม่ได้ตลอดเลยดิถ้าเราเข้ามาแล้วแสดงว่าจุดเปลี่ยนที่เราสามารถตัดสินใจได้ทุกคนมันอาจจะตอนที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยเออเนี่ยอย่างเงี้ยยืนอยู่ตรงกลางแล้วเราก็ต้องดูให้แน่ใจว่าเราจะเปิดบานนี้ออกไปต่อเลยหรือมาหรือเปล่าแต่ทีนี้เนี่ย มันไม่มีตัวสังเกตเลยว่าเราไปขบวนต่อไปไม่มีตัวเลขเอาง่ายๆตรงพื้นก็ไม่มีอะไรเลยเห็นปะ ทีนี้เราต้องสังเกตอะไรกันแน่นะ โอเคอันนี้ยังคงเหมือนเดิมเนาะ พยายามดูอยู่นะเป็นหน้าน้องตัวการ์ตูน อ่ะเป็นเกมนี้อินเทอร์เน็ต อาร์ พี จี เอ๊ะอีป้ายนี้ ยังไงกันนะ ลองไปข้างหน้าอีกสักหน่อยก็แล้วกันเนาะ ชึบ แอดว่านะ ชึบสิเออเปิด
<laughs> อึ้งในความสาวและสวยของฉันสิ
อุ้ยคุณป้าคุณป้าคุณป้า
อ้าวปากแบบนี้เตรียมตัวตายได้เลยแก
เพิ่งขึ้นรถมาเหรอ
ใช่แล้ว ฉันยืนสั่นอยู่ตรงนี้แกรีบเดินมาสิ ฉันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์แกอยู่แน่นอนเลยนะ
โอเคคุณป้ามีอะไรจะให้เหรอ เฮ้ยคุณป้าทำไมยืนนิ่งอย่างนั้นล่ะ
แกเข้ามาดูใกล้ๆแกอย่าบอกว่าฉันเป็นป้า สายตาแกคงจะไม่ดีไปเปลี่ยนแว่นมาใหม่นะ
เอาพอดีแบบตัดแว่นมาดีแล้วไม่ต้องเสนอหน้านะคุณป้าเนาะ อีป้าแก หน่อยแน่เราต้องทำยังไงอะตะเกียหรือว่าถ้าเกิดเห็นอีป้าปุ๊บเราต้องเดินกลับวะ <laughs> แน่ๆเลยทุกคน โดนแล้วหนึ่ง เฮ้ยแต่เสียงมันเงียบไปไหมอะแกตกใจกว่านี้ได้ไหมอะแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบขอหลอนๆน่ะเอออันนี้มันธรรมดาไป อุ้ยจอเกมนี้แอดว่านะ ไม่ได้ใกล้เคียงกับคำว่าน่ากลัว <laughs> พูดดีไว้ก่อนทุกคนเพื่อเกิดอะไรขึ้นเราจะได้แบบว่า เออไม่รู้สิช่างมันเถอะ <laughs> ไม่นะ ฮึบ ฮึบแสดงว่าป้ายตรงประตูอะ แอดอาจจะต้องอ่านก่อนหรือเปล่า ป้ายตรงประตูที่แบบว่าหมายถึงว่าไอ้ตรงที่เราก่อนจะไปห้องต่อไปอะ แน่ คุณลุงไม่ได้แอบดูใต้กระโปรงฉันใช่ไหม <laughs> คือตัวละครเราไม่มีเงาในกระจกเราก็เดาได้ไงว่าเอ้ยอาจจะเป็นตัวละครผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้เข้าใจปะ เออ หาเรื่องพูดไปเรื่อยเปื่อยเลยเว้ย เปิดประตูสิจ๊ะ รู้สึกว่ายังไม่มีอะไรผิดปกติ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปให้รอด แต่มันไม่มีตัวบอกเลยว่าตอนนี้เราอยู่ขบวนที่เท่าไหร่ เราก้าวหน้าไปแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย โอเค ยังไม่เห็นอะไรนะ ยังไม่มีอะไรผิดปกติอะ วิ่งเลยดีวะ โอ้ my god คุณลุงหายไปแล้วคุณลุง คุณลุงอยู่เป็นเพื่อนฉันก่อนเถอะ เฮ้ย ข้างหน้ามันเป็นอะไรไม่รู้ทุกคน ไม่มีประตู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด ไม่ได้กดวิ่งนะตะเกียมันวิ่งเอง อ๋อ กดคลิกก็คือวิ่ง เฮ้ย ไม่มีทางออก มีแต่ทางไปทางนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้ มีทางอื่นไหม โอ้โห แต่ละอันมึงนะ โอเค เราต้องเลือกบานที่ไม่มีผีอยู่แล้วทุกคน เฮ้ย บานนี้ไม่มีเว้ย แอดคิดว่าเราควรจะเลือกดีๆนะนะ ไปเลยไปเลยไปเลย โอเค โอ้โอ้เริ่มน่ากลัวแล้ว เริ่มน่ากลัวแล้วจ้า คุณพระ โอเค เฮ้ย แต่ตะกี้ใช้ได้นะ <laughs> ตะกี้คือดีเลยแหละ ทะลุมิติไปไหนก็ไม่รู้ยังหลอน โอเค เริ่มเกรงแล้วจ้า เริ่มเกรงแล้วจ้า อ่า ยังไม่มีอะไร เดี๋ยวนะ แต่แย่แย่ลิ้นพัน แต่อยากรู้ว่าว่าถ้าเกิดเราจะต้องไปขบวนต่อไปอ่ะ เราจะต้องสังเกตอะไร นี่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 อันเนี้ยมันแปลว่าอะไรกันแน่ภาษาจีนอ่ะทุกคน เออข้างล่างก็มีภาษาอังกฤษนี่หว่าเพิ่งเห็น Do not proceed the next car until the anomaly to this car has disappeared เขาบอกว่า อย่าไปคันต่อไป ถ้ายังไม่เจอสิ่งผิดปกติจากคันนี้ ฮะ แล้วมันคืออะไรหรอ ก็ไม่เห็นจะมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าวะ โฆษณาก็ จริงๆโฆษณามันก็มีการเปลี่ยนแปลงนี่หว่าเนี่ย นี่ ปกติมันจะไม่ใช่โฆษณาพวกนี้ทุกคน โอ้โห ถ้าต้องมานั่งเออสังเกตป้ายโฆษณาทุกอันก็ตายนะ ตายอยู่นะจ๊ะ ตายตาย <laughs> เอาวะ มัน มันกลับไปไม่ได้ปะล่ะ เนี่ย มันกลับไม่ได้อยู่ดีอ่ะ เออ จะให้ไปไหนแล้วก็ต้องไปคันต่อไปปะล่ะ มันก็ต้องอย่างงั้นปะล่ะ เออ เปิดสิจ้ารออะไร โอเค อุ๊ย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 กลับได้ไหมอุ๊ยอ๋อ หลักการคือเราต้องเจอสิ่งผิดปกติก่อนเราถึงจะไปคันต่อไปได้เหรอ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อ่ะ โอเค โอเค กูเจอแล้วแหละ ตอนนี้ไฟกระพริบหนึ่งอ้าอ้าพระเจ้า คุณลุงเป็นอะไรหรือเปล่านะ
พอดีฉันสักมหาอุดมานะนะไม่ต้องเป็นห่วงหรอกใส่หัวไปซะฉันอยู่ที่นี่ได้ฉันเป็นพระเอกของเธอเองนะนะ รู้สึกเจ็บที่ท้องน้อยเหมือนกระจกทะลุผ่านตัวมาเมื่อกี้เนี่ยแต่เธอไปซะเถอะ
คุณลุงเส้นเป็นคนที่เสียสละจริงๆเลยขอบคุณนะคะโอเคไปกันเถอะทุกคนโอ้โหกูเจอสิ่งที่โคตรผิดปกติเลยจ้ะเปิดสิมึง โอเค แต่ถ้าคุณลุงเป็นสิ่งผิดปกติซะเองมันจะน่ากลัวนะคุณลุงนะเพราะฉะนั้นนั่งเฉยๆทั้งคลิปนี้เลยนะห้ามทำอะไรเด็ดขาดฉันไม่อนุมัติเอ้ยนี่ไง เห็นไหมที่ห้อยมันแกว่งไปแกว่งมาเนี่ย เอออ๋ออย่างนี้ก็ง่ายนะไม่ยากอยู่หรือเปล่าวะ ก็มันแปลกขนาดนี้ไม่มีคนจับแล้วมันห้อยต่องแต่งนี้ได้ไงอะเฮ้ยหรือมันห้อยต่องแต่งอยู่แล้วเนี่ย อ๋อ นั่นสินะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่มันก็กลับไปไม่ได้ปะล่ะก็ต้องไปนั่นแหละทุกคน แล้วเราจะผ่านไหมเนี่ยวันนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้พระเจ้าโอ้ my god พระเจ้าคุณลุง นี่มันอ้าอ้า อ้าคุณป้าคุณพระคุณเจ้าช่วยไปด้วยไปนะ เออเดี๋ยวอ้า มึงไม่หือไม่อือเลยอีลุงอ่ะอ้า โอ้พระเจ้า เขาเรียกว่าอะไรอ้าพระเจ้าไม่นะอ้ายอ้ายมึงเปิดประตูให้กู อ้า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยคุณลุงเฮ้ย เฮ้ย เปิดเปิดเปิดประตูให้ฉันนะมันจะข่มขืนฉันนะคุณลุงกูบอกให้มึงนั่งเฉยๆมึงยืนทำไมก่อน โอ้โหรถไฟเหาะแล้วก็เจอลุงยืนอยู่ทำไงดีเนี่ยจะไปยังไงอะ โอ้ my gosh โอ้ my gosh คุณลุงคะคุณลุงอย่าทำอะไรหนูเลยนะคะ เปิดกลับไปไม่ได้ก็ต้องเผชิญหน้าแล้วว่า ไอ้บ้าแล้วจะหลบยังไงวะหรือว่าเราต้องยืนรอมันหรอ เฮ้ยอีชั่วแก ด่าแล้วหนึ่ง <laughs> Please check electric sign นี่ไงกลับมาห้องแรกอีกแล้วเนี่ยโอ้โหตายเฉยเลยอะ แต่ถ้าเกิดเราเจอน้ำเลือดแบบตะเกีย แล้วเราต้องรอให้น้ำท่วมก่อนเหรออะไรวะ อันแน่ อันแน่ อะไรอะแปดเก้าสี่ หมายความว่าไงวะ แต่มันไม่ให้เราเปิดกลับไปตลอดเลยอยู่แล้วอะถ้าเกิดสมมติแอดเห็นลุงเมื่อกี้แล้วแอดไม่ได้วิ่งออกไปซะก่อนกลับไปทันปะ เฮ้ย เฮ้ยไปต่อไม่ได้ ไปต่อก็ไม่ได้ถ้าไปต่อไปก็ไป ไม่ถึง เออ แล้วเราจะไปไหนได้วะเนี่ยมันไม่ให้แอดไปอะทุกคน เดี๋ยวไม่เข้าใจอะอันเนี้ยเก้า แปดเก้าสี่ เดี๋ยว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  ทุกคนแอดทำได้แล้วอะตะกี้คือแอดเงียบอยู่เพราะอะไรรู้ไหมไอสัญลักษณ์ที่พื้นนั่นก็คือมันให้เราเปิดประตูฝั่งละกี่ครั้งโอ้โหต้องแก้ไขปริศนาด้วยตัวเองอ้า โอ้ตกใจหมดเลยพี่หุ่นค่ะ หนูไปแล้วค่ะหนูไม่อยู่ โอ้มันไม่ให้เราไปเปิดประตูไม่ได้ ไม่นะ เออ นี่ไงกูจะไปอยู่นี่ไงมึงทำอะไรหรอ อ๋อให้กูนั่งด้วย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแต่ในเงาในกระจกอะคือคือมีคุณลุงนั่งอยู่ข้างๆเราแต่ในสายตาเราไม่เห็นอะ หลอนมากเลยทุกคนโอเค ไปแล้วไปแล้วมันเปิดประตูให้เราแล้วไปแล้วจ้า โอ้ย อ๋อให้เราหาให้เจอแล้วไอ้ตัวที่ยืนหลอกเราทำยังไงอะ เออโอเค แอดเจอกี่อย่างแล้วทุกคนนับได้ปะ เอาแล้วไงเขาให้เราหาให้เจอก่อนว่าสิ่งผิดปกติคืออะไรด้วยนะ อย่างยาก <laughs> โอ้โหกิมมิกมึงนี่นะ เดี๋ยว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 มันต้องเจอเหรอวะ อ่าคือว่า โอเคไม่มีอะไร โอ โอเคตรงนี้เปิดได้ไหม ไม่ได้ แสดงว่านี่มันไม่มีอะไรอะดิ ถ้าสมมติว่าเราไม่มีอะไรเนี่ย เราต้องเดินกลับก็ไม่ได้ มันก็ต้องไปข้างหน้าอยู่ดีปะวะ อันนี้เขาบอกว่าอะไรอะ be careful for anomalies โอเค มุกไฟดับมาหลายรอบแล้วนะ <laughs> แต่มันแบบเหมือนมี anomalies เกิดขึ้นได้มากกว่าหนึ่งในห้องเดียวด้วยนะ แบบเดี๋ยวไฟดับเดี๋ยวเจอคนนั่งพร้อมกันได้ตะเกียเห็นไหมห้องตะเกียทุกคน เอาวะ โอเค โอ้โหมีหมอกข้างๆด้วยจ้ะ โอเคเราต้องไปแล้วแหละ ทำไมอะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่ได้อยู่ Silent Hill ใช่ไหมเนี่ย เราจะต้องทำอะไรอะให้ฉันไปเถอะนะ กลับก็ไม่ได้อุ้ยอุ้ยเสียวอีลุงอ้า อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เชื่อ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  เฮ้ยแต่มันไม่ให้เราออกจริงๆทุกคนมันให้เราออกทางนี้อะ ยี่ คือไงผ่านเนาะ ฮะ เฮ้ย พระเจ้า Oh my god เฮ้ยผ่านจริงเหรอเนี่ย เดินลงได้ด้วย เดินลงได้จริงๆทุกคน เฮ้ย แต่เสียงเดินน่ากลัวจัดเลย เดี๋ยวนะถ้าเรายืนอยู่บนรางรถไฟเราจะตายไหม อย่างนี้เราไปไหนก็ได้เหรอ ไปไหนอะ แล้วถ้าแอดวิ่งไปเรื่อยๆเป็นไงอะ ตายปะ นี่นี่คือวิ่งตรงอยู่เลยนะไม่สนโลก รอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกันทุกคน เฮ้ย ฮะ เรามาโผล่อีกฝั่งนึง อย่างนี้ เราก็ต้องยืนรอบนชานชาลาอยู่ดีนะสิ มันเป็นเรื่องไม่จริงใช่ไหมนะ ไม่นะฉันจะต้องติดอยู่ในรถไฟนี้ตลอดไปนะ ไม่นะ เราทำยังไงดีล่ะ ถ้าเกิดอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงขึ้นมาแอดจะ ตัดต่อไปตรงนั้นแล้วกันนะทุกคน แอดไปแอบสืบมาแล้วทุกคนตอนนี้ก็รู้แล้วว่า map นี้มันคือ map สุดท้ายที่เราอะ คือลงสุดสถานีแล้วก็ เนี่ยคือทางรอด <laughs> แต่คลิปมันจะสั้นแค่นี้ไม่ได้สิจ๊ะเพราะฉะนั้นต้องไปเริ่มกันใหม่เราจะได้เห็นอะไรกันอีกไปตามดูกันเลยจ้าเฮ้ยเอาละนะ รอบนี้ฉันมาให้แกหลอกแล้วนี่ไงล่ะ มีอะไรก็สาดเข้ามาเลย ฉันจะรอโดนหลอกอย่างใจจดใจจ่อ <laughs> อ่ะนะโอเค เรามาเริ่มกันใหม่ทุกคน
ไงเจอกันอีกแล้วนะหนุ่มน้อยมาให้ฉันฆ่าซะดีๆมะ
โอ้อีเจไอ้
อ้าวจะไปไหนล่ะ
โอ้โอ้ไม่นะอ้าว นี่ไงมึงลอยใจจดใจจ่อจ่อหน้ามึงเลย <laughs> ไม่นะ ไม่เอาแบบนี้ดิดิยากไอ้ห่าถ้าเกิดเจอเมื่อกี้คือเราต้องวิ่งหนีอย่างเดียววิ่งห้ามหยุดเลยอ่ะ อีเจนี่สองรอบแล้วนะมึง เฮ้ย หมั่นไส้เว้ย โอเค เก่งขาแล้วหนึ่ง ไม่ชอบอะไรวิ่งตามแล้ววิ่งตามติดเลยกู <laughs> บางทีเราก็ต้องสังเกตนอกห้องบ้างนะทุกคน เอ้ยนอกห้องอะไรล่ะนอกขบวนเออ โอเค ยังว่าเจออะไรเหมือนห้องแรกๆมันวิ่งได้เลยเนาะมันจะเป็นออกแนวแบบเนี่ยเนี่ยคำเตือนก่อนอะไรประมาณนี้เราค่อยไปห้องต่อไปเออ แล้วเราถึงจะเจอ ใช่ไหม อันแน่ ยังเนียนอยู่เว้ยยังเนียนอยู่เว้ย ยังไม่มีอะไรนะทุกคนต้องดูดีๆนะรอบนี้ เราจะไม่ปล่อยผ่านอะไรทั้งนั้นนะนะ โอเค โฟมล้างหน้านู่นนี่นั่นยังปกติอยู่เลยอะ ยังไม่เจออะไรอะ เอาจริงดิ อย่ามา กลืนน้ำลายแล้วหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยมันไม่มีอะไรเลยเป็นไปไม่ได้ ต้องมีอะไรสิวะ อาเรอาโนเอโต ตึ๊ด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  คุณลุง เล่นกับฉันหน่อยสิไหมนะ ฉันรู้สึกอยากโดนหลอกมากๆเลยเลยนะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยเด็กน้อย แม่ไม่อยู่เหรอจ๊ะทำไมถึงมายืนตรงกลางรถไฟ
ก็หนูเป็นพวกเด็กของนะคะหนูอายุมากกว่าห้าร้อยปีแล้วมากกว่าแม่ของคุณอีกค่ะ
โอ้โหมีขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดเหรอจ๊ะ ต้องเจอฉันจับเลยนะเอ๊ะ ไฟมี หาฉันเหรอ ปะจ้าง รู้จักเล่นนะเนี่ยถ้าเกิดไม่อยู่ในขบวนรถไฟน้องก็ต้องอยู่ข้างนอกนั่นแหละทุกคน ไม่มีที่ไหนหรอกแอดว่านะน้องน้องต้องอุ๊ยอุ๊ยนี่ไงน้องหวัดดี เราได้ส่งน้องไปสู่สุคติแล้วสินะโอเค ดีใจนะที่ส่งน้องได้อย่างดีมากๆเลย แต่ว่าอันนี้ทำไมมันไม่มีอะไรนะ อันแน่ไออันที่ไม่มีอะไรนี่แหละน่ากลัวที่สุดทุกคนมันสังเกตยากจะเจิด มันอาจจะมีอะไรอยู่ข้างนอกขบวนอีกก็เป็นได้ ตะกี้แอดไม่คิดว่าแอดจะอยู่ดีๆผ่านเดี๋ยวนี้เกม loop คือพอเล่นปุ๊บอะแอดผ่านเกือบตลอดทุกเกมเลยมีเอท exit นั่นแหละที่ไม่ผ่าน <laughs> อะไรอะนะเบื่อจัด อย่าบอกนะว่าเกมจะจบแค่นี้นะนะ เราจะไม่มีอะไรแล้วเหรอเฮ้ยจริงๆด้วยมันมีอะไรแต่เราไม่เห็นไง เนี่ยพอมันขึ้นป้ายแบบนี้แสดงว่าเราไม่ผ่าน ขอเจออีกสักสามตัวได้ไหม สามตัวสามตัว สามตัวร้อยสามตัวร้อย คุณลุงนี่ก็ไม่หือไม่อือไม่ลุกขึ้นมาเลยอะอะไรอะไม่หนุกเลยอะคุณลุง ชิ ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วเว้ย อุ้ย ข้างนอกมีมีทางเปิดประตูด้วยแหละ อุ้ยอ้าอุ้ยอ้า อ้าว เฮ้ยแค่กะจะมองเฉยๆตกไปตายเลย ไม่นะ อานะ จ้า วิ่งอย่างเดียวเลยจ้าตอนนี้เจออะไรก็วิ่ง เอาให้หลอกกูไม่ทันดูสิทุกคนมา challenge กันว่าถ้าแอดวิ่งขนาดนี้มันจะหลอก โอ้มาอีกแล้วเฮ้ยผีหลอกว่ะเปิดประตูอ้า
นี่แหละโทษฐานที่แกว่าฉันว่าบ้าไงล่ะ
อีนี่มึงสามรอบแล้วนะมึงนะคู่กรณีกูเหรอเดี๋ยวกูจะจ้างตำรวจมาจับมึง เล่นกูหลายทีแล้วนะ ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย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 ไปแบบว่าไม่สนใจอ่ะอุ้ย ต้องอย่างนี้สิอุ้ย อะไรวะใหญ่ใหญ่จะตบโดนกูไหมเนี่ย อ้าว โอ้ยตกใจหมดเลยเออมาซะหน่อยเถอะนะ ไหนไหนไหนมีอะไรบ้าง ไอ้ต้องดูป้ายดีๆเลยอะบางทีอะ มันไม่เห็นมีอะไรผิดปกติเลยอะ ไม่มีอะไรจริงๆนะเนี่ย มีอะไรอยู่นอกขบวนไหม ไม่มีฉันจะไปแล้ว ไม่มีฉันจะไปแล้ว ไปแล้วนะ ไม่หรอกฉันจะไปแล้วนะ ไม่อยู่แล้วเว้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มันไม่มีอะไรเลยดิ เอาแล้วไง เอาแล้วไง เปิดประตูไม่ได้แล้วไง มันไม่ให้แอดไป เฮ้ย ลุงหาย โอ๊ย คุณลุงคะ เอาแล้วทุกคน ลุงมันลุกขึ้นมาแล้ว เฮ้ย แต่ในกระจกยังมีเงาคุณลุงอยู่เลย แต่พอเราหันหลังกลับไป คุณลุงไปยืนตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย แต่เราเจอแล้วนี่ ไม่ต้องเปิดประตูให้มันหรอกมั้ง อ้าว ทำไงดี อ้า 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 คุณลุงอ่ะ โอ้ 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 คุณพระ โอเค อ้า โอ้โห โอ้ย โดนเข้าไปนะเนี่ยมึง คุณลุงใช้เวทมนต์เหรอในการขยายร่าง ฝ่ามือยูไลว่างั้นแหละ โอ้ยหลอนหลอนหลอน ขนลุกจ้านี้ มันต้องอย่างนี้สิวะ <laughs> ต้องให้ทุกคนเห็นให้มันเยอะๆ แอดก็อยากเห็นเยอะๆอ่ะแต่ว่า เฮ้ย คุณลุงเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ คุณลุง คุณลุงนั่งอยู่นู่นนะ คุณลุงนั่งอยู่นู่น แต่ทำไมเงา เงาในกระจกคุณลุงน่ะ ไปอยู่ตรงนู้นล่ะคะ เดี๋ยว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  แล้วเราจะทำยังไงในการจับ anomaly เราต้องมานั่งแทนปะ ลองลองลองดูดิ เออ เรามานั่งแทนดู อาจจะผ่านก็ได้ใช่ไหม แอนว่าใช่ หรือว่าเรานั่งผิดที่วะ คุณลุงเขานั่งตรงไหน ตรงนี้ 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 เออ นั่งตรงนี้สิจ๊ะ รออะไร ตอนนี้คือไม่ต้องแบ่งที่นั่งให้ใครทั้งนั้นอะ เพราะเรานั่งแทนเขาแล้วนะคะ เออ ไปได้ละมั้ง อ๋อ มันเป็นเงาฝั่งนี้ ปะโถเอ้ย อ่ะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูดีๆก่อน ดูดีๆก่อน อ่าฮะ เกมนี้ถ้าเราไม่ได้ลงชานชาลาแบบที่แอดลงเมื่อกี้ก็คือจะไม่ชนะวิ อันนั้นคือทางสิ้นสุดของแบบขบวนรถไฟ เอ้ย เปิดดิ อะไรอะ คุณลุงหัวหาย สองคนเพื่อนตายสิจ๊ะ เฮ้ย คุณลุงเขานั่งอยู่ตรงนั้น แต่ทำไมเงามันเป็นแบบนี้ เฮ้ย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  เฮ้ย แอดอยากดูว่าเขาจะทำยังไงหรอ โอเค ยุ้ย แต่เขาคงไม่เดินมาทางนี้หรอกเนาะ <laughs> ซอมบี้แล้วไงวะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ชั่ว เฮ้ยคุณลุงเริ่มมีบทเว้ยคุณลุง คุณลุงเริ่มมีบทเยอะนะรู้สึกอ่ะ ใช้ได้ใช้ได้โอ้ย โอเคเฮ้ยถือเป็นเกมที่ได้เป็นเพลินเลยอ่ะเจอไปเรื่อยเปื่อยทุกคนแต่มันตกใจดี มันทำให้ใจตึมตึมต่ำต่ำตึมตึมต่ำต่ำหัวใจเต้น <laughs> ไม่นะ ตอนนี้ทุกคนจะได้ตกใจแอดแทนนะทุกคนนะไม่นะ โอเคอุ้ย โหปิดสไวเชอ เอาล่ะ แอดอยากเจอพวกป้ายบิลบอร์ดแปลกๆบ้างอะ มีไหมป้ายบิลบอร์ดแปลกๆอะ ไม่เจอเลยอะอะไรวะ บาจ้าง ฉันไปแล้วนะอย่างนั้นนะ เวลามันเปิดอย่างเงี้ยแล้วลุงหายไปมันตกใจเนาะ โอเคขอเจออีกสักหนึ่งหนึ่งแมตช์ได้ไหมขออีกหนึ่งแมตช์ขอแบบจุกๆจัดหนักจัดเต็มได้ไหมจ๊ะ ขอแบบจัดหนักจัดเต็มต้องสองหน้าสองหลังอะเพราะบางทีมันอาจจะอยู่ข้างนอกกระจกก็ได้อยู่ในป้ายบิลบอร์ดก็ได้ทุกคน ไม่มีเว้ย นั้นไปต่อ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยฉันเห็นนะ ข้างหน้านั่นน่ะ แล้วถ้าเจออย่างนี้เราจะรอดยังไงอะถ้าเกิดสมมติข้างในมันมีตัวปีอะ โอเคต้องไปเหรอวะ โอเคไปเลย ยุย โอเค บางทีอะแอดว่าเขาน่าจะเล่นกับพวกหน้าตัวละครพวกนี้ไงแอดเลยพยายามมองบ่อยๆทุกคนอาจจะงงว่าเอ๊ะแอดมองมองอะไรเหรออะไรเงี้ย ชึบ ชึบไปต่อจ้าไฟดับอีกแล้ว <gasps> อย่านะอย่านะฉันไม่เดินชนใครฉันมารยาทดี แอดว่าชนมันต้องตุยแน่ๆเราต้องไปแบบผู้มีมารยาทไม่เดินชนใครอย่านะ อุ้ย โอเค <laughs> เฮ้ยเราเจออะไรใหม่ๆแล้ว คอยยังชั่วหน่อยทุกคน ส่องหลังได้ไหมส่องหลัง มันบ่มีอีหยังมาพังทลายเลยตอนนี้ไม่มีแล้วว่า มันต้องมีอีกเยอะแน่ๆเลยอะ แต่ยังไงคลิปนี้ก็ต้องมี limit ในความยาวของมันทุกคน แอดคิดว่ายังไงคลิปนี้ เราก็คงจะมาเล่นกันประมาณนี้แหละนะเพราะเรากลับมาทางเดิมอีกแล้วจ้า เออแต่อย่างนี้ก็ดีนะมันไม่ต้องมาคาดหวังเท่าไหร่อ่ะว่าเราจะต้องไปที่ไหนห้องไหนเลขที่เท่าไหร่วิ พอแอดได้ชนะไปแล้วทีหนึ่งลงชานชาลาไปแล้วรอบหนึ่งนะทุกคนนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกแล้วก็บันเทิงกันนะทุกคนนะเออได้เจออะไรแปลกๆหลายอย่างเลยอะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันมาด้วยนะจ๊ะ โอ้โหก่อนไปนี่ไงมาเซอร์ไพรส์เห็นหน้าใครก็ไม่รู้ใหญ่มากแม่ ลุงมีญาติลุงปะเนี่ยหน้าเหมือนกันเวอร์ ดูดูดู ว้าวฮัลโหลกินฉันเลยสิแน่จริงนะ <laughs> ไม่นะ โอเคโอ้โห โอ้โห โอเคโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้วเยอะ มันกระตุกอะตะเกีย เอาอีกแล้ว มันขึ้นภาพแบบนี้อีกแล้ว แถมให้อีกอันหนึ่งทุกคน แถมวิ่งแบบไม่หยุดเลย วิ่งแบบไม่หยุดเลย อีเจ๊มึงมาอีกสิอีเจ๊ประเด็นประเด็นกับกูนะเอ้ยอันนี้ไงที่แอดพลาดลงไปรอบนี้ฉันไม่ลงแล้วเว้ย เออฉันไม่ลงฉันก็ไปต่อสิวะรออะไร เออ เฮ้ยวิ่งไม่ได้อะ มีเสียงวิ่งตาม ไปแล้วจ้าบ๊ายบายวนลูปต่อไป
ไว้มาหลอนกันใหม่คลิปหน้านะ